สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name วันนี้เรามาซ่อมให้ดูอีกหนึ่งคลิป ใครกำลังสนใจใช้ BMW Z4 ดูคลิปให้จบนะ เรามี BMW Z4 1 คันนะครับของผมเอง <laughs> ซื้อมาอาจจะเป็นข้อผิดพลาดนะครับ สายไฟมันเสียหลังคาเปิดไม่ได้ วิธีการซ่อมนะครับ ดีที่สุดคืออะไหล่แล้วก็จัดการเปลี่ยนเลยนะครับ เราเลยการซื้อรถ หัวตัด 1 คันนะครับ เพื่อเปลี่ยนหลังคาทั้งหมดนะครับ โดยทำด้วย KNOW Name Garage ด้วยตัวเองเลยนะครับ ย้ายเอง แล้วก็มีลูกค้าเอา Z4 มาซ่อมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ทั้ง Z4 E85 นะครับ แล้วก็ E89 เนี่ย ซ่อมภายในและซ่อมระบบเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ ล้มช้างเอางานะครับ ซื้อรถทั้งคัน เพื่อเอาชุดหลังคานะครับ ชุดหลังคาพอดีเราจะมาใส่ Z4 ของเรานะครับ ชุดหลังคามันเสียนะครับ มันไม่ค่อยดี ซ่อมไม่จบสักที ทั้งชุดเลยดีกว่า Z4 เต็มเลยนะครับ วันนี้มี Z4 เข้ามา service นะครับ พอดีเรามี Z4 คันหนึ่งกำลังจะซ่อมหลังคานะครับ เรามีหัวตัด Z4 นะ เวลา restore ทีนึงนะครับ ผมก็จัดการซื้อหัวตัดมาทั้งคันเลย เราจะได้เปลี่ยนอะไรที่ไม่ดีเปลี่ยนนะครับ ก็เลยมีลูกค้า อันนี้เป็นหัวตัด Z4 ทั้งคันนะ จากญี่ปุ่นนะครับ ทุกอย่างดีมาก ใครอยากได้อะไรก็ทักมาได้นะครับ มาถึงปุ๊บยังไม่ทันรื้ออะไรเลยนะครับ มีลูกค้าขอเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซุ้มล้อเนาะ อันนี้เป็นซุ้มล้อจากโรงงานนะครับ ซุ้มล้อเดิมๆยังมีอยู่ แล้วก็ อันนี้พวงมาลัยนะครับ เขาเป็นพวงมาลัยแต่งมา เราจะใส่พวงมาลัยเดิมๆนะครับ ใส่กลับให้เขา ไฟเปิดไฟออโต้แล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้สว่างเลยนะ แต่ไฟติดนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คอะไหล่นะครับ เรามีอะไหล่ทั้งคันเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองสลับดูนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนเสียนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะต้องใช้เซ็นเซอร์ในการสลับ อาการที่ตอนนี้ลูกค้าอยากให้เราแก้นะครับ อย่างแรกนะ คือไฟออโต้นะครับ เนี่ยปกติเปิดออโต้นะ ตอนนี้ไฟนี้มันขึ้นนะครับ ตอนนี้สว่างอยู่นะครับ แต่ไฟหน้าทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ coding แล้วก็เช็คโค้ดนะว่ามีอะไรที่เสียบ้างนะครับ ลูกค้าให้เราเอามาเช็คนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่นะครับที่เรามีเปลี่ยนพวงมาลัยไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คเซนเซอร์นะครับ เอาเซนเซอร์ใหม่เปลี่ยนละ ตอนนี้มันยังติดอยู่นะครับ นี่ขนาดเปิดออโต้แล้วโต้นะครับ ส่องไฟช่วยนะ ให้มันสว่างนะ ดับแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เอาไฟออกนะครับ ปิด ติดแล้วนะครับ เซ็นเซอร์เสียนะครับ เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้พี่แล้ว วันนี้มี Z4 ใหม่คันนะครับ เป็น Z4 E85 นะครับ ถ้าเขาอยากมาล้างหัวฉีดอยู่แล้วเนาะเขารู้สึกว่าวิ่งมันมีสะดุด อาการที่เจอคือตอนมาเนี่ยพัดลมไม่ทำงานนะครับ เราจัดการเอาคอมจิ้มเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้มี error ที่พัดลมนะครับ พัดลมไม่ทำงาน เดี๋ยวเราจะเช็คตัวพัดลมก่อน เดี๋ยวเช็คที่ฟิวส์ก่อนนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง เราจัดการเรื่องพัดลมเรียบร้อยแล้วนะ ตกลงเช็คนะครับ พัดลมเนี่ยตัวกล่องมีฟิวส์แล้วก็ตัวกล่องน่าจะเสียบกล่องที่มันคุมพัดลมข้างในนะครับ ปลั๊กน่าจะหลุดแล้วเสียบไม่แน่นนะครับพัดลมใช้งานได้เอาลองขับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรื่องไล่ระบบน้ำมันนะครับลูกค้าให้เราเช็ค หัวเทียนหัวฉีดนะครับไล่ระบบเพราะเนื่องจากว่าตัวเครื่องเขาเปลี่ยนซีลมาครบมาระดับหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้วิ่งไม่ออกเราเลยจัดการเดี๋ยวรื้อมาเช็คระบบน้ำมันแล้วก็ล้างหัวฉีดนะฮะ แล้วก็เขาจะมีให้เรา service ในตัวเบรกนะครับเดี๋ยวจะรื้อเบรกเช็คออกมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง Z4 นะครับเราจัดการเรื่องพัดลมเรียบร้อยแล้วนะตกลงเช็คนะครับพัดลมเนี่ย ตัวกล่องมีฟิวส์แล้วก็ตัวกล่องน่าจะเสียบกล่องที่มันคุมพัดลมข้างในนะครับ ปลั๊กน่าจะหลุดแล้วเสียบไม่แน่นนะครับพัดลมใช้งานได้เอาลองขับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรื่องไล่ระบบน้ำมันนะครับลูกค้าให้เราเช็ค หัวเทียนหัวฉีดนะครับไล่ระบบเพราะเนื่องจากว่าตัวเครื่องเขาเปลี่ยนซีลมาครบมาระดับหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้วิ่งไม่ออกนะครับเราเลยจัดการเดี๋ยวรื้อมาเช็คระบบน้ำมันแล้วก็ล้างหัวฉีดนะฮะแล้วก็เขาจะมีให้เรา service ในตัวเบรกนะครับเดี๋ยวจะรื้อเบรกเช็คออกมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราได้ถอดหัวฉีดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการล้างนะครับ ช่างกำลัง test ล้างอยู่นะฮะ อันนี้เราจะ test ล้างก่อนเปลี่ยนชุดซ่อมของ หัวฉีดนะครับ จะดูการยิงของน้ำมันนะครับ ว่าแต่ละหัวมันยิงเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูการจ่ายน้ำมันของหัวฉีดนะครับ แต่ละหัวนะฮะ
ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ สตาร์ทมาอย่างแรกนะ ไฟทุกอย่างไม่โชว์แล้วนะครับ ตอนมาไฟโชว์หมดเลย นะครับ ตอนนี้ไฟไม่โชว์แล้ว เดี๋ยวเราเปิด เครื่องเดินปกตินิ่งมากนะครับ ตอนมาเขาบอกว่าเครื่องมันสั่นนะครับ ถ้าไล่อาการดีๆจริงๆ ผมว่าจบนะ เราจัดการเปลี่ยนผ้าเบรก นี่คือผ้าเบรกเดิมนะ จริงๆผ้าเบรกมันก็ยังพอมีนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันตาย มันแข็งนะครับ เวลาเบรกมันมีเสียงคืดๆคืดๆนะ เสียงแบบชัดเจนนะครับ หน้าหลัง อันนี้เราเช็คเรื่องจานมาแล้วนะครับ ยังพอได้นะ ถ้าผ้าเบรกแล้วเบรกมีเสียงนะครับ ลองเช็คผ้าเบรกก่อนนะครับ Z4 คันนี้นะ พอดีให้เรามาเก็บนะครับ อย่างแรก พอดีเขามาซื้อตัวกระจกมองหลังนะครับ แล้วก็ เขาจะเปลี่ยนชิ้นนี้นะ คือเนื่องจากว่าชิ้นเก่าเขาแตกนะครับ เราจัดการเปลี่ยนเนื่องจากว่าถ้า Z4 นะ ตอนนี้เรามีหัวตัดทั้งคันนะครับ อยู่เลยอย่างนี้ แต่ชิ้นนี้มันต้องรื้อออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน ตัวกรอบแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะ ใครมี Z4 นะครับ อยากให้เรามาซ่อมนะ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีหัวตัดอยู่นะครับ สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์บางอย่างที่เสียได้เลย อันที่แตกเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ย Z4 แตกหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะแตกตรงมุมนี้เนี่ยนะ ดังนั้นใช้นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงพลาสติกพวกนี้มันกรอบหมดแล้วนะครับ อย่างชิ้นนี้เหมือนกันเขาก็ไปเปลี่ยนมาแล้วเนาะพอเปลี่ยนเสร็จมันก็เลยแตกนะครับพอแตกเสร็จมันก็จะร้าวแตกไปเรื่อยๆเนื่องจากพลาสติกมันกรอบนะช่างรื้อแล้วนะครับ กว่าจะเปลี่ยนแค่คอนโซลชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะรื้อหมดเลยนะครับ ใส่ไปแล้วนะ ฝั่งเนี้ยเขารื้อเสร็จแล้วใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเห็นไหมว่าอันเนี้ยมันไม่แตกแล้วนะ อันแตกอยู่ข้างหลังนะครับ เขาต้องรื้อออกมาหมดเลยเนาะแล้วก็รื้อนะครับ คนรื้อไม่เป็นนะ เราจะเปลี่ยนช่องแอร์สองฝั่งนะครับ คือรื้อไม่เป็นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากว่าจะรื้อชิ้นนี้ออกมา มันต้องรื้อทั้งสองฝั่งนะครับ ต้องรื้อฝั่งนู้นมาหมด รื้อออกมาเนี่ย เนื่องจากว่าอันเนี้ยเขาโมมาแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้เขาใส่โมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย พวกนี้มันหักมาหมดแล้ว เนี่ยมันโมกาวจริง ๆ ตรงนี้ต้องเป็นหมุดยึดนะครับ ของจากโรงงานมานะครับ ดังนั้นใส่เนี่ยต้องค่อยๆใส่เลย ดูวิธีการซ่อมนะครับ แล้วก็ปัญหาของ Z4 นะครับ ทั้ง E85 และ E89 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครมีปัญหาโดยเฉพาะ Z4 นะ เข้ามาได้นะครับ เรามีอะไหล่ทั้งคันนะครับ จริง ๆ 2 คันเลย ในการถ้าคุณจะซ่อมนะ หรือคุณจะซื้ออะไรนะครับ ทักเราเข้ามาได้เรามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ใครสนใจครับ add ไลน์มาที่ @knowname นะครับ หรือโทรมาที่ 061 746 222 ครับ 081 908 2026 นะครับ หรือฝากติดตามช่อง TikTok KNOW Name แล้วก็ Car Banana นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ